สวัสดีครับพบกับผม KGS RANCH พลศรีฟาร์ม พ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกา บารอนและออสติน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ VL Rojo Baron เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ เขาเกิดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสิบเจ็ด เป็นวัวนำเข้าจากฟาร์ม วี แอล Santa Elena Ranch ประเทศสหรัฐอเมริกา สายพันธุกรรมของบารอน เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ พ่อของเขาคือบารอนโรโจ หนึ่งแปดสี่ทับศูนย์เก้า ปู่คือ VL ROJO DESIGNER สิบทับเก้า แม่คือ วี แอล Elena หนึ่งหกห้าทับสี่ ส่วนตาของบารอน เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ คือ VL ROJO TINTO สามทับหนึ่งแปดศูนย์ ค่า อี พี ดี ของบารอน น้ำหนักแรกคลอดมีค่า สองจุดเก้า ให้น้ำหนักตัวแรกคลอดค่อนข้างใหญ่ น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า สิบห้าจุดเก้า น้ำหนักเมื่ออายุครบหนึ่งปีมีค่า ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ และค่าน้ำนมมีค่า สิบจุดเก้า เป็นวัวที่มีค่าน้ำนมสูง ซึ่งได้มาจากสายพันธุกรรมของดีไซเนอร์ ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของ VL Rojo Baron เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ เขาเป็นวัวที่มีลำตัวยาว มีเส้นหลังตรงและแข็งแรง มีตะโหนกใหญ่ตั้งตรงกับขาหน้า และมีชีสที่กระชับมาก มีเม็ดสีที่เข้มตามสไตล์ของ วี แอล เป็นวัวเพียวเลสที่มีพันธุกรรมแดงทั้งสาย และเขาเป็นวัวที่มีเหลี่ยมตัวสวยมาก สรุปจุดเด่นและราคาของน้ำเชื้อ VL Rojo Baron เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ สามารถใช้ปรับแม่พันธุ์ที่มีความยาวของลำตัวสั้น แนวสันหลังไม่ตรง สามารถใช้ปรับชีทให้มีความกระชับขึ้น ราคาน้ำเชื้อรวมเพศอยู่ที่ประมาณชุดละ ห้าพัน บาท จำนวน สิบสอง โดส FDC Mister Austin เจ็ดทับแปด เขาเกิดวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบแปด เป็นวัวนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังกัด เอส จี Breeding จังหวัดนครราชสีมา สายพันธุกรรมของออสติน เจ็ดทับแปด พ่อคือ เอส จี Jack หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง ปู่คือ เอส อาร์ เอส Mister กัปตันเลดแล็ก แปดสามสี่ แม่ของออสติน เจ็ดทับแปด คือ Miss ซี ที แอนนาลีไลโอ แปดทับหนึ่งสี่ ตาของออสติน เจ็ดทับแปด คือ ที เจ เอฟ Mister Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ค่า อี พี ดี ของออสติน เจ็ดทับแปด น้ำหนักแรกคลอดมีค่า สองจุดสาม น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า สิบเก้าจุดสาม น้ำหนักเมื่ออายุครบหนึ่งปีมีค่า สามสิบเอ็ดจุดเก้า และค่าน้ำนมมีค่า หกจุดเจ็ด ออสติน เจ็ดทับแปด เขามีพันธุกรรมของวัวเทา อาจทำให้มีน้ำหนักแรกคลอดค่อนข้างใหญ่ และเป็นวัวที่มีค่าน้ำนมไม่สูงมาก ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของออสติน เจ็ดทับแปด เขามีความสามารถในการส่งต่อพันธุกรรมในเรื่องของความสูง และให้ลูกโครงสร้างกระดูกใหญ่ ไหล่กว้าง ลำตัวยาว แนวเส้นหลังตรง และมีผู้หางที่ยาว มีองศาขาหลังที่ดี ข้อขาแข็งแรง สรุปจุดเด่นและราคาน้ำเชื้อของออสติน เจ็ดทับแปด โครงสร้างใหญ่ เส้นหลังตรง ข้อขาแข็งแรง ลำตัวหนา ลึก และมีหางเป็นพู่ยาว ในส่วนของราคาน้ำเชื้อ น้ำเชื้อรวมเพศอยู่ที่ชุดละ สองพัน บาท จำนวน สิบสอง โดส อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหน คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ